มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้สร้างและระดมทรัพยากรทั้งด้านบุคลากรและอื่นๆ จนมีประสบการณ์ ความรู้ ความเชี่ยวชาญและความสามารถ เพื่อรับใช้สังคมและประเทศชาติ ทั้งในด้านการเรียน การสอน การวิจัย บริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์จอมจริงจันทรสกุล เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประกอบ วิโรจนกูฏ เป็นอธิการบดี นับถึงปัจจุบันกว่า สิบแปด ปีที่ได้ดำเนินกิจการตามภารกิจ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้สนับสนุนการทำวิจัย ทั้งเพื่อประโยชน์ต่อการเรียนการสอน และการสนับสนุนและส่งเสริมการค้นคว้า วิจัยเพื่อผลิตองค์ความรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรม ตลอดจนเพื่อการแก้ปัญหาในชุมชนท้องถิ่นมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยมีความพร้อมและมีศักยภาพด้านการวิจัย โดยมีการจัดสรรงบประมาณ เงินรายได้ของมหาวิทยาลัย สนับสนุนการวิจัยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ และผลงานวิจัยที่สามารถนำไปใช้พัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ หรืออุตสาหกรรม รวมทั้งผลงานวิจัยที่เป็นสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ๆหลายชิ้น อาทิเช่น โครงการวิจัยพืชอาหารสัตว์ การผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชใช้แล้ว การพัฒนาเตาต้นแบบสำหรับผลิตแท่งแก้วในระดับชุมชนเป็นต้น ในโอกาสการสถาปนาของมหาวิทยาลัยครบรอบปีที่ สิบแปด กองส่งเสริมการวิจัยบริการวิชาการ และศิลปวัฒนธรรม จึงได้จัดการประชุมวิชาการ มอบวิจัยครั้งที่สองขึ้น เพื่อเป็นเวทีการนำเสนอผลงานทางวิชาการของบุคคล นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และผู้สนใจทั่วไป ซึ่งจะก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ประสบการณ์ ผลงานการวิจัย องค์ความรู้ ระหว่างนักวิจัยในสาขาต่างๆ อันจะนำมาสู่การสร้างบรรยากาศของการวิจัย การสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ และกลุ่มนักวิจัย และในโอกาสนี้เพื่อเป็นการยกย่องนักวิจัยที่มีผลงานเด่น กองบรรณาธิการบริหารงานวิจัยได้มอบรางวัลแก่นักวิจัยจำนวน สาม รางวัลคือ หนึ่ง รางวัลนักวิจัยที่มีผลงานตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติที่มี Impact Factor มากที่สุด สอง ผลงานวิจัยสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ สาม ผลงานวิจัยที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนท้องถิ่น จากผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ มหาวิทยาลัยได้มุ่งพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองส่งเสริมการวิจัยบริการวิชาการ และศิลปวัฒนธรรม ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักจะประสานงานดำเนินงานจากทุกภาคส่วนทั้งภายนอกและภายในมหาวิทยาลัย ในการดำเนินการเพื่อตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น และภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยเน้นการมีส่วนร่วมภาคประชาชน พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ส่งเสริมสุขภาพพลานามัย พัฒนาท้องถิ่น เศรษฐกิจและสังคม บูรณาการความรู้และเทคโนโลยี เป็นแหล่งศึกษาวิจัย และเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ ทักษะวิชาชีพที่สำคัญของภูมิภาค ให้สมกับปรัชญาของการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ว่า
ควรเป็นแบบอย่างนักวิจัยน้อมนำใส่หทัยไว้ทั่วทุกคน